ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
อันนี้ใครเนี่ย
ไม่ครับ
ทำอะไรเนี่ย
อืม เอาหิมะตก
เดี๋ยวผมเอาผมไปรับพี่ไบร์ทก่อนนะมา
อ่ะ คือแต่งเป็นกงยูเหรอ แบบโอป้าเหรอเนี่ย แกงกูมีคนปกติไหม ฮะ อันอันนี้แต่งไปไหนน่ะ ฮะ ใส่เสื้อโค้ทอะ ไหนจูอยู่ไหนน่ะ พี่อรนรู้ไหมเมื่อวานหล่ำกับลุงเซต้าไปทำอะไรกัน
ไปทำอะไรกัน
อ๋อไม่รู้เผื่อพี่อรนเห็นไง
ตอนไหน
เออ ไม่รู้เวลามีหล่ำเซต้า แล้วก็ลุงโฟกเดี๋ยวเราหามันจูนนะจูนไปไหนละ
ไปรับไป
เออ เออหนาวนะแต่รองเท้าแตะ อันนี้เหมือนเพิ่งออกจากโรงแรมเลยเนาะ feel แบบว่าใส่ผ้าไอ้นั่นอะ
อืม
ผ้าอะไรนะผ้าที่มันเอาไว้อาบน้ำอะ มันเรียกผ้าอะไรนะ ผ้าที่มันเอาไว้อาบน้ำอะเวลาเราแบบอาบน้ำเสร็จแล้วเราใส่อะไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันหนึ่งของผ้าเช็ดตัวที่มันเป็นแบบเนี้ย
ไม่ใช่ตัว
ชุดคลุมชุดคลุมอาบน้ำเออ เนี่ยใส่กับรองเท้า slipper อะ จริงเหมือนขโมยออกจากโรงแรมอะดูดิ เอ้ยเนี่ยพี่เจมมีคนมาหาน่ะพี่เจมมีคนมาหา เลี้ยวเมื่อวานเลี้ยวรู้ไหมว่าหล่ำเซต้าลุงไปทำอะไรกันมา
ว่า ทำอะไร
ทำแบบเรื่องไม่ดีอ่ะ
หนึ่งหกสองศูนย์
เรื่องอะไรอ่ะทำอะไร
เอาไม่รู้เรื่องไม่ดีอ่ะ
สิบหก
มีไหมรู้ไหม
โอ้
เยอะเหรอ
แม่พวกพวก
เลี้ยวบอกพี่ได้พี่ไม่เสียใจหรอก
มันเป็นพวกบ้ากามอยู่แล้วไงพวกนั้นอ่ะ ก็เป็นธรรมดาแหละ
ใช่เหรอบอกพี่ได้พี่ไม่เสียใจหรอกชินแล้วอะไรแบบนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
อืม ใช่เหรอ มันไม่ทำอะไรบ้ากรรมบ้ากรรมใช่ไหม
ทำอยู่แล้วแหละแต่ไม่รู้ทำเรื่องอะไร
เข้าใจแหละ ดึกๆใช่ไหมตอนพี่แบบไปนอนแล้วใช่ปะ
เออส่วนใหญ่น่าจะเป็นดึกๆแหละ
อืมเดี๋ยวรอลุงมากับเชต้า ลุงไม่รู้ไปไหนไปเตรียมกับเซต้าอยู่มั้ง เศร้าอ่ะชี้ชุดอยู่ไหนน่ะ
ก็ได้ไข่เนี่ยใส่ใส่ว่าคุมอาบน้ำทำไมเนี่ย
บอกมันพี่เลยมาชุดเหมือนปะกุมอาบน้ำเลย พี่อโลเนี่ย เห็นว่าบอกมาหนูเลยเป็นปะคุมอาบน้ำอ่ะ
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
เรื่องอะไรวะสลีป
อ๋อไม่รู้ก็มีคนมาบอกว่าไปทำอะไรเรื่องไม่ดีมามีลุงเซต้าหล่ำตอนหนูหลับแล้ว
เรื่องไม่ดีด้วยเหรอ ฮะ
ทำทุกวันเลย แต่วันเมื่อวานก่อนมันแค่มีหลักฐานมาถึงหนูแค่นั้นเอง อ่ะลุง
คิดไม่ออก เรื่องอะไรวะ
ก็คนทำมันไม่จำหรอกคนโดนมันไม่ลืมไง
อะไรวะ
เฮ้ยหนูพูดไปหนูก็ขำไปว่ะ
แสดงว่าหลายเรื่องแล้วเนี่ย
อืมแล้วเซต้ามันอยู่ไหนน่ะ
ยังไม่มาเลย
มันหนีความผิดไงมันรู้ไง ถูกปะล่ะหนูให้โอกาสลุงสารภาพอะ
อะไรวะ
ฮะเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นตอนหนูหลับแล้วอะ ไปทำอะไรกันอะมามีเซต้าด้วยมันเป็นแผนใช่ไหม
ฮะ ไม่มี นะ
มีลุงอย่าโกหก
ไม่มีมีจำได้แค่ล่าแบบล่าสุดเลยนะที่ไปกับบอสคือไปเจอบอสที่เลเบล มีพี่เจมส์มีพี่อโลน
อะไร อ๋อ
มีลุงมีบอสแค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแหละ
แหมหรือว่าหนูให้โอกาสลุงพูดแล้วนะ
เดี๋ยวนะ ทำไมกูจำไม่ได้วะ
เฮ้ยเดต้ามันมายังเดต้ามันมายัง พี่นิวฉันกำลังแกล้งลุงโฟกเธอฉันกำลังแกล้งลุงโฟก
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะก็ อะไรหนูก็เข้าใจว่าหนูก็อาจจะไม่ใช่หลานลุงแล้วไงถูกไหมล่ะ
อ๋ออ๋อ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอางี้
เมื่อกี้มันมีใครมาเพิ่มนะ
พี่อโลนกับพี่เจมส์
พี่อโรนก็อยู่เหรอแต่ตอนหนูถามทำเป็นไม่รู้เหรอดินแอคอะไรเนี่ยพี่อโรน
อยู่เอางี้ พี่อโลนกับพี่เจมส์อยู่ในเหตุการณ์ลุงจำได้แล้ว
ฮะพี่อโรนตอนหนูถามบอกไม่รู้เรื่อง อย่ามาแกล้งเหม่อรู้ว่าได้ยิน ว่าไงพี่เจมส์
ยังว่าคุณตื่น
นั่นไง นั่นไงแล้วพี่อโรนยืนแอคหน้ากล้องซะด้วย ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ หรือมันก็ไม่สำคัญขนาดนั้นหรอก
ไม่เอาจริงป่ะเรื่องเนี้ย ไม่ได้เกี่ยวกับลุงเลย
ลุงอยู่ในเหตุการณ์ไงมันจะไม่เกี่ยวได้ไง
อ่าแต่อยู่ในเหตุการณ์ แต่อยู่ในเหตุการณ์
เหตุการณ์ว่าไงอะหนูให้โอกาสลุงเล่าก่อน
อ่ะคือเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่ว่าน่าจะเป็นไอโบนัดกับบอสกะหล่ำ
อืม
น่า
นัดไปไหน
อ่ะ ไม่ไม่นัดไปไหนคือเหตุการณ์เมื่อวานอ่ะมันมีสาวโทรมาเว้ย
อืม
อ่ะแล้วโทรไปหาบอสก่อนแล้วก็โทรมาหาลุงด้วยน่าจะเป็นไอโบแต่ลุงคิดว่าไอโบนี่น่าจะดิวเด็กมาให้บอสแล้วบอสก็เลยวางแผน
<gasps>
ว่าให้โทรมาหาลุงด้วยอันนี้ชัวร์เลยเพื่อที่จะแบบว่า
ไอเซต้ามันเขิมเกิมขนาดนั้นว่างั้น
ได้ลุงคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นก็เลยแบบโทรให้โทรมาหาลุงด้วยจะได้ไม่ผิดแปลกไงดูว่าเอ้ยแย่เล่นทุกคนไม่แต่ว่าได้แค่เล่นกับบอสชัวร์อันนี้ลุงลุงคิดว่า
ก็คือมันเป็นแผนของเซต้าคนเดียวถูกไหมไม่เกี่ยวกับลุงลุงคือผู้รับเคราะห์
ถูกโดนโดนล่างแห่ไปด้วย
แล้วมันจะเข้ามากี่โมงวันเนี้ยมันเข้าไหมวันเนี้ย
น่าจะ airdrop มันน่าจะมา
โอเคเดี๋ยวรอมันเนี่ยดอกเดี๋ยวบอกเพื่อนไม่ให้คุยกับมัน
เอออันนั้นไอโบรับจบเลย
เออ
เพราะว่ามันผิดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้จำได้
แล้วลุงผิดกี่เปอร์เซ็นต์อะ
แล้วดูพี่อโลนดิยืนแอคมาก
ไม่ไม่ผิดไม่รู้มันโดนแกล้งเหมือนกันเห็นบอสยิ้มยิ้มก็ไม่รู้ว่าตอนแรกว่ายิ้มเรื่องอะไร
ยิ้มด้วย
มีความสุขอะถามพี่อโรนดิ
นี่ ฮะพี่อโลนสรุปพี่อโลนอยู่ในเหตุการณ์ถูกต้องปะ
คุยด้วยไม่คุยด้วยเลยอะ
ฮะพี่อโลนจะมาเหม่ออะไรตะกี้ยังเดินอยู่เลยฮัลโหลพี่อโลนนี่ไงกินข้าวว่าไง
อืม
สรุปเหตุการณ์วันนั้นว่าไงเขาบอกมีพี่อโลนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเมื่อวานที่หล่ำคุยกับสาวอ่ะ
วันไหนวันนั้น เมื่อวานอะไรเมื่อวานยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นั่นเชื่อได้ไหมเนี่ยลุง
สองสามสี่
ฮะ
เชื่อได้เพราะว่าพี่เจมส์ก็อยู่พี่อโรนก็อยู่ในรถด้วยกันบอสคุยเสียงนี่ยิ้มเลย
ใช่เหรอพี่อโลนพี่เจมส์
ไม่รู้พี่ไม่รู้
อ้าว
ตอนไหนยังไม่รู้เลยนะ
อ่า
ตอนที่เรากำลังจะไปเลยไอไปท่าเรือล่างไงที่บอสคุยกับใครแบบนานสองนานตรงเลเบบนแล้วก็ยันกา
เออ
ตอนที่ไปเลเบลล่างเราก็อยู่ช่วงเลเบลด้านบนไม่ใช่เหรอแล้วเราก็ย้ายไปด้านล่าง
ใช่ไหม
ใช่ก็ช่วงนั้นนะพี่ช่วงที่เรายืนรอพี่อโรนอ่ะแล้วพี่อโรนมาบอสก็คุยกับสาวอยู่
ใช่ไหม คุยจริงไหมพี่เจมส์
อ่าตอนนั้นไม่เห็นเลยดิ
รอไม่ได้ไปดูด้วยดิไม่มีหรอ
ก็ตอนตอนพี่วิ่งมาขึ้นรถบอสก็ยังคุยอยู่ไง
ผมยืนรออยู่ที่รถอะผมไม่เห็น
อ๋อ ลุงไม่เห็นมีใครรู้เรื่องเลย
ผมไม่เกี่ยว ผมรู้แค่นี้
แต่มันไม่เห็นมีใครรู้เรื่องเอ้า
แต่
โทษทีโทษที sorry
เฮ้ยเฮ้ยสำนักไหนเนี่ยสำนักไหนเนี่ยสำนักไหนเนี่ย
ใครชนขนาดนี้วะน่ะ
โทษทีพี่
บูตึงบ้างเออ
มีอยู่คนเดียว
เออ
งั้นอ่ะขอเพลงหน่อยครับจะตายละ
มันก็ตายไปสิ
จะตายละจะตายละจะตายละ
วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยใส่ผ้าคลุมอาบน้ำกัน
ตายละ
เออ
เอ้า จอมเวท
จะไปอาบน้ำที่ไหนน่ะ
จอมเวทครับจอมเวทอ๋อเหรอยามิน
เวทนาเหรอ
เวทนา
โอ้
จู
หึ
ประมาณจูได้อยู่ในเหตุการณ์ที่หลังคุยกับสาวปะ
ไม่ได้อยู่ผมหลับ ผมหลับตั้งแต่สองทุ่มแล้วพี่
ทำไมเดี๋ยวนี้เองนอนไว
เอ้าก็ผมเด็กอนามัยตื่นเช้าไปเรียน
ได้สาว ได้ได้สาวไปแล้ว
ไม่
อ๋
ฮัลโหล
ไม่ได้ครับทำไมผมตื่นเช้าไปเรียน
อไม่
เล่นสักสองสามสี่ห้าไม้
เขาเทอมเบรกไม่ใช่เหรอตอนเนี้ย
มามาพี่พี่ ไม่พี่ของพี่ของผมไม่เบรกพี่ไปขึ้นไอ้นี่
ไปไหนน่ะ
อีโวไปเล่นโป๊กเกอร์ขึ้นอีโง่
เอ้า
เอ๊ะเข้ามาทำไมเนี่ยไม้บอก
ไม่ยังกึ่มเหรอ
ผมไม่ได้เก็บตังค์ของผมเลยนะ
สภาพ
ลุงไปไหมลุง
ไม่ไปเสียตังค์เลยไม่เอา
เอาไปขำๆไงไม่มีอะไรทำ
ไม่เอาตอนนี้กำลังเป็นวัยรุ่นสร้างตัว หาหินกัน
อืม สร้างไม่รวยสักทีน่ะ
จะไปน้ำลึกแล้วนี่
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน yeah.